ดูดวงชาวราศีกันย์ ฉันไปทำอะไรคุณ ถึงตามร้ายไม่เลิก ครับผมดวงกับคุณดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งแบบนี้หรือเปล่า ผมโอ้โห ตามล้างตามผานตามกลั่นแกล้งตามใส่ร้ายป้ายสีตามทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับด้วยนะ ตามทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่า ครับผมครับถ้าเป็นอย่างนี้ตกตำแหน่งอะไรมาดูกันตกตำแหน่งแฮงแมน อึดอัดจำแย่ตกต่ำเบี้ยดินเหมือนตามล้างตามผานตามแกล้งไม่เลิก ครับขออยู่เงียบๆขอร่ำรวยไม่ได้เหรอ ขอประสบความสำเร็จขออยู่ของเราเราไม่ได้ไปขอคุณกินอะไรอย่างนี้แบบนี้ดวงชะตาคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศ ครับฟังชื่อก็รู้แล้วนะจ๊ะ ไพลีพินาศนะครับผมครับผมพระไพลีพินาศครับอันนี้วัดบวรนะจ๊ะ ครับผมพระไพลีพินาศศัตรูพังพินาศครับผมในตำราว่ากันอย่างนั้น ครับผมคุณสายมนต์ดำ พบติดตัวไว้ป้องกันเขาว่ากันอย่างนั้นครับผมสิ่งเหล่านั้นย้อนกลับไปหาคนทำนะครับผมเพราะฉะนั้นพบให้ท่านพบไพลีพินาศ250 บาทส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 ไพลีพินาศพระผงวัดบวรนะครับ ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาแล้วก็เหรียญนี่ เหรียญพระปางสะดุ้งมาร ครับผม250 บาทปางสะดุ้งมารเขาเรียกปางแก้กรรมเพื่ออะไรแก้กรรมไม่ได้หมอซันว่าแก้ไม่ได้ครูบาอาจารย์สอนมาอย่างนี้ ครับผมเพราะฉะนั้นแก้ไม่ได้แล้วก็รีบทำบุญหนีแต่ว่าพบปางสะดุ้งมารเนี่ยพบติดตัวไว้ครับเราก็วิ่งหนีไง ทำบุญมากๆแล้วก็หนีมันวิธีหนีของหมอซันคือทำบุญมากๆครับผมท่านไม่ต้องไปสู้อะไรสู้ไม่ได้ทำบุญมากๆก็หนีบุญเยอะเนี่ยบุญเป็นปัจจัยท่านชนะเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาครับผมสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านไหมมีอยู่แล้วแต่ว่าโดนอะไรกลั่นแกล้ง มันอิจฉา ต้องใช้คำนี้เลย อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายไปใส่กลั่นแกล้งในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามันเป็นอะไรก็นักกันหนา ต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องอารมณ์แบบเนี้ยเป็นอะไรก็นักกันหนาวะเนี่ย มันบ้าไงเป็นบ้า แต่บางคนหัวเราะขำไม่หมอซันขำทำไม บางคนไม่ขำด้วยไงหมอซันขำไปเลย บอกขำทำไมอาจารย์โคตรทุกข์เลย บอกว่ามันบ้า ตามล้างตามผานท่านโดนหรือเปล่าดวงแบบเนี้ยถ้าโดนคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย ดวงของท่านโดนจัดหนักจัดเต็มตามล้างตามผานชาติที่แล้วฉันไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงตามล้างตามผานฉันจะมีแฟนใหม่ก็เรื่องของฉัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแต่ละคนไม่เหมือนกันไงเอาผมเปิดไพ่ก่อนดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง8ไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาตกตำแหน่ง8ไม้เท้าอ่ะ ครับผมท่านวิ่งอย่างเดียวหมอซันบอกเลยวิ่งครับท่าน8ไม้เท้า ถ้าท่านคุยกับหมอไพ่ ถ้าหมอไพ่ก็ต้องคุยอย่างเงี้ยวิ่งครับท่านครับถ้าท่านคุยกับสิงแสก็อีกเรื่องหนึ่ง บอกเลือดขี้ติดติ๊ก ตรงไปตรงมา แล้วตรงไปตรงมาเรื่องไม่ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายก็เจอกุ้ยเลี้ยวขวาก็เจอเทพแล้วทำยังไงวิ่งอย่างเดียว คล้ายๆกันนะ ถ้าคุยกับอาจารย์อาจารย์ต้องพูดแบบนี้เหมือนเพราะฉะนั้นตกตำแหน่ง8ไม้เท้า มุ่งตรงไปข้างหน้า <laughs> มุ่งตรงอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นมุ่งตรง ครับผมเรื่องราวต่างๆมันมีนะในตำรามีนะในวิชาล้านนาก็มีครับผมปักกระทงปักธูป ไหว้ผีท่านผีมากินนะออกกินแล้วก็วางกระทง วางกระทงนะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ไปแล้ว bye bye อย่าไปมองมันตรงมาอย่างเดียวนะให้มันกินอยู่ตรงนี้มันก็ล่อผีออกไปจากตัวนี่เป็นวิชาครับผมวิชาล้านนาเขาทำกันอย่างนี้ นะเอาขนมหวานเรียงทองหยิบทองหยอดไหว้เสร็จล่ออยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ขับรถไปมันเป็นความเชื่อครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาคล้ายกัน ผมท่านก็จะไปสนใจอย่าไปยุ่งเรื่องราวสิ่งต่างๆมันมีอยู่แล้วเขาเรียกว่าเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเรื่องราวอดีตชาติชาติก่อนเอากี่ชาติกี่ภพกี่ชาติแล้วผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าชาตินี้ผมเป็นคนดีแล้ว ท่านคิดแบบนี้ท่านก็บอกเขาเลยผมเป็นคนดีแล้วอย่ามายุ่งกับผม ชิวๆผมจะรวยครับผมจะไปกินกระเพาะปลาเอาข้าวกะเพราหมูสับครับผมผัดไทยหอยทอดครับผมโอ้ยของกินเต็มไปหมดผมไม่มายุ่งกับคุณหรอกเสียเวลาเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเนี่ยมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่ง8ไม้เท้าครับผมเพราะฉะนั้น8ไม้เท้าหมอซันแนะนำอย่างเดียววิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าไปสนใจใครครับวิ่งอย่างเดียววิ่งไปไหนวิ่งไปหาความสุขไปช้อปปิ้งไปเที่ยวรอบโลกครับไปฝรั่งเศสไปยุโรปไปออสเตรเลียครับผมไปญี่ปุ่นผมไปยูนิเวอร์สโอ้โหมีเที่ยวเยอะแยะ โอ้โหไม่ต้องมานั่งเศร้าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มานั่งบ้าๆบอๆอยู่ตรงนี้ไม่เอานะ The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อบ้านเลย ครับซื้อบ้านซื้อรถวางแบบแผนให้ดีก่อนนะไม่ใช่หมอท่านให้ยุให้ซื้อไม่ใช่ วางแบบแผนให้ดีก่อนท่านมั่นใจหรือยังมั่นใจแล้วก็ซื้อเลย ครับผมปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมตกตำแหน่งที่ดีครับผมแต่ทำไม มันตามล้างไม่เลิกดวงชะตาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะนั้นมีดดาบปักเต็มหลังครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานครับผมคนไม่โดนมันไม่รู้มันก็นั่งหัวเราะแบบหมอซันได้พูดง่ายอาจารย์พูดง่าย ครับผมแล้วลองโดนดูดิครับ มันพูดยากนะถ้าโดนคนที่เขาเห็นหน้าแล้วก็เกลียดแล้วอะโหบางคนมันก็รับไม่ได้จริงๆนะครับผมท่านมีไหมมันต้องมีคู่อาฆาตเพราะดวงชะตายังมีตกตำแหน่งคู่อาฆาตเลยคู่ล้างคู่ผานคู่อาฆาตคู่กรรมคู่เวร ครับผมเพราะฉะนั้นเลือกคู่ต้องเลือกให้ดีนะตกตำแหน่งอะไรมาดูกันนะเพราะฉะนั้นมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆมันทนไม่ไหวนะแค่เห็นหน้ามันโหมันเกลียดเรามากว่ะ ชาติที่แล้วไปทำอะไรให้มันวะ มันเกลียดเรามากมันมีจริงๆนะดวงแบบนี้หมอซันก็ดูดวงมาเยอะนะดวงแบบนี้ก็มีนะแล้วเราก็มี <laughs> ไม่ใช่เราไม่มีมีกันทุกคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูหมูมันเกลียดเรามากแล้วเราทำยังไงเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆที่เข้ามาซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาใครบางคนส่งมอบถ้วยทองมันไม่จริงใจ ผมรักเธอที่สุดเอานี่ไป เอามามันให้ยาพิษให้นะ แล้วผมเลือกให้ดีนะครับโลกนี้มันโหดร้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาราศีนี้ นะครับตกตำแหน่งอะไรครับ ชิงไหวชิงพริบไง นะผมร้ายมาก็ต้องร้ายกลับอยู่ให้เป็นนะผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นะผมพูดหวานหวานพูดหวานไปหวานมาโยนกันไปโยนกันมานะผมไม่รู้ไม่ชี้ต่างคนต่างอยู่นั่นเองนะผมชีวิตคนเราก็มีอยู่แค่นี้แหละต่างคนต่างอยู่แต่ว่าสิ่งที่ท่านโดนมันเป็นตกตำแหน่งที่โดนตามล้างตามผลาญ ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองใครบางคนจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหมอซันขอทำนายว่ากำลังจะมีใครบางคนเข้ามา ครับผมเข้ามาทำเป็นคนดีก็ได้นะแหมคนดีเหลือเกิน นะใครยังไม่รู้ไส้ยังไม่รู้ไส้รู้พุงยังไม่รู้นิสัยเบื้องลึก นะผมเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับเราไม่ต้องไปเถียงเถียงยังไงก็แพ้ ครับผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดหนึ่งไม้เท้าบังเกิดปักหนึ่งไม้เท้ารอ นะครับเพราะฉะนั้นพลิกเปลี่ยนแปรผันดูให้ดีชายวัยกลางคนจะมาช่วยเหลือท่าน เอาเทวดาก็ได้เทวดาวัยกลางคนรอเทวดารอมาช่วยท่าน เอาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มา sunny4289 ครับ1คำถาม200บาท4คำถามแถม1 800บาทเท่ากับ5คำถามนะส่งคลิปตอบให้นะครับถ้าไม่มีคำถามพิมพ์อย่างนี้การงานการเงินความรักอาจารย์ครับเวลาตกฟากสำคัญมากนะครับผมหมอซันก็จะส่งคลิปดูดวงท่านก็พิมพ์มาเลยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากครับผมหมอซันก็จะส่งคลิปให้4นาที400บาท8นาที800บาท ครับผมขอให้ท่านจำชื่นนะครับผมราบรื่นเป็นไม่ได้ด้วยใครสนใจทักมาท่าน sunny4289 หรืออ่านใต้คอมเมนต์นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ